สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆ Channel นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้นะคะจะขออนุญาตพาเพื่อนๆมาเข้าสวนนะคะ มาทำการเก็บมะเขือพวงนะคะ <laughs> วันนี้เราจะมีเมนูแกงนะคะ ในเมนูครั้งต่อไปนะคะ ก็เลยมาเก็บมะเขือพวงก่อนนะคะ มะเขือพวงเนี่ยที่จริงมันดกมากเลยนะคะ แต่ตอนนี้มันกลายแล้ว คือมันปลายๆแล้วมันจะไม่ค่อยดกเท่าไหร่นะคะ เหลือไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะเก็บกินไปหลายรอบนะคะ <laughs> มะเขือพวงเนี่ยกินดีมีประโยชน์จริงๆนะคะ เป็นสมุนไพรธรรมชาติอย่างหนึ่งนะคะ ใช้ เขาเอาไปทำได้หลากหลายเมนูนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองเอาไปแกงกินกันนะคะ วันนี้เราจะเอาไปแกงนะคะ สาเหตุที่มาเก็บก็คือจะทำการแกงป่านะคะ <laughs> ในเมนูต่อไปนะคะ เพื่อนๆคอยติดตามชมนะคะ ในคลิปต่อไปว่าเราจะไปทำแกงป่าอะไรนะคะ เพื่อนๆก็รอกินรอชมกันได้เลยนะคะ อร่อยๆนะคะ มะเขือพวงเนี่ยก็สดๆใหม่ๆจากต้นเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เด็ดก็ไม่ค่อยจะเป็นนะคะ ปกติพี่เขาจะเป็นคนเก็บไปให้นะคะ วันนี้ เขาบอกว่าให้ไปเก็บเอง <laughs> ก็เลยมาเก็บเองนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ถ่ายคลิปไปด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ในการทำงานนะคะ <laughs> นี่นะคะมะเขือพวง พอแขนโดนใบมะเขือพวงนะคะ จะรู้สึกคันเลยค่ะ <laughs> คันมากๆเลย นี่นะคะ มันก็จะมีหนามด้วยนะคะมะเขือพวงเนี่ยก็ต้องคอยระวังนิดนึงนะคะ ต้นก็ย้ายใหญ่นะคะ ท่วมหัวเลย เดี๋ยวเราเก็บกันไปเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ เอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ เมนูมะเขือพวงนะคะ มีประโยชน์มากมายนะคะ ทั้งเอาไปแกง เอาไปทำน้ำพริก หรือว่า แกงอะไรนะ ผัดเผ็ด ผัดพริก ผัดอะไรตาอะไรได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ หลากหลายเมนูเลยค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ พวงก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แล้ว เพราะว่ามันจะหมดแล้วนี่นะคะ <laughs> มีคนมาช่วยถ่ายนะคะ <laughs> นี่นะคะ ถุงส้วมท่วมหัว <laughs> เขาเรียกอะไร พูดผิดพูดถูก นี่นะคะ เดี๋ยวเราเก็บมะเขือพวงกันก่อนนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ต้นนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะคะ แล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บต้นนั้นด้วยนะคะ จะได้พอหม้อหนึ่ง เราจะใช้เยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าแกงเนี่ยก็หม้อใหญ่ๆเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บมะเขือพวงกันก่อนนะคะ นี่นะคะ ได้ประมาณนี้แหละค่ะ <laughs> เดี๋ยวมีคนมาช่วยเก็บนะคะ นี่นะคะ มีผู้ช่วย <laughs> มีผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยเก็บนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ก็เหลือไม่เยอะเท่าไหร่แล้วมันคันมากๆเลย <laughs> เก็บไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เต็มเองนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ไปเก็บมาได้เต็มกะละมังเนี่ยนะคะ เราก็จะมาทำการ เด็ดเอาเม็ดออกจากพวงมันนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เด็ดเด็ด สดๆใหม่ๆเลยนะคะ เพื่อนๆ กินแบบอร่อยมากๆเลยนะ มะเขือพวงเนี่ย มันก็จะเป็น มะเขือพวงจะมีสรรพคุณทางเขาเรียกอะไรนะ สมุนไพรที่ดีๆอย่างหนึ่งเลยนะคะ พูดผิดพูดถูกต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อนๆ <laughs> พูดไม่ค่อยเก่ง แต่ก็พูดจังเลย <laughs> พูดผิดประจำ <laughs> นี่นะคะ มะเขือพวงเนี่ยก็จะช่วย เขาเรียกว่าอะไรนะ มีประโยชน์ ในการ เขาเรียกว่าต่อต้านโรคมะเร็งนะคะ ต่อต้านเฉยๆนะคะ ไม่ใช่รักษานะคะเพื่อนๆ แล้วก็ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ระดับน้ำตาลให้ผู้ป่วยนะคะ นี่นะคะ ช่วยเขาเรียกว่าอะไร มันจะไปเคลือบผิวของลำไส้นะคะ เวลาเราทานเข้าไปเนี่ย จะทำให้อาหารที่เรากินเข้าไปผ่านลำไส้ได้ช้านะคะ แล้วก็มันก็จะทำการดูดซับแป้งและน้ำตาลนะคะ ให้อยู่ในระดับที่คงที่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็มีสารอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยชะลอความแก่ นี่นะคะ ใครไม่อยากแก่ก็กินมะเขือพวงเยอะๆนะคะเพื่อนๆ <laughs> แล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ให้ร่างกายให้แข็งแรงนะคะ ช่วย ควบคุมความดันโลหิตสูงนะคะ ช่วยลดความเสี่ยงความเครียดนะคะ นี่นะคะ ก็หาชมกันได้นะคะ หาชมความรู้รอบตัวนะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ เราก็เอามาบอกได้ นิดๆหน่อยๆนะคะ มันก็มีหลากหลาย มากมายเลยนะคะ ที่จะ เป็นสมุนไพรที่ดีอย่างหนึ่งนะคะ นี่นะคะ ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เนี่ยก็ประมาณ1จานเต็มๆเลยนะคะ นี่นะคะ เราเด็ดเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไปล้างน้ำนะคะ แล้วก็พักใส่จานไว้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปและให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิป ขอให้เฮงๆรวยๆตลอดไปค่ะ See you again tomorrow แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปนะคะ อย่าลืมตามคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ